ยำไม่ทันแล้วเร็วๆ
นี่ยังมีคนดูอยู่ไหมเนี่ยคอมเมนต์ผมหน่อยเลยคอมเมนต์ไม่มีขึ้นเลย ผู้ชมใครดูอยู่
หอยมันใหญ่ลูกค้าหอยมันใหม่
หอยใหม่หอยใหญ่
มาเวลาพี่ยายำให้พี่ยาให้เครื่องเยอะนะ
อ่ะได้
ป้ายืนค้อนขวับขวับขวับ
ไม่พอ
เออ เออ เอาเปล่า
จริงๆมันต้องมันต้องมันต้องถึงเครื่องนะครับ
เออถ้าไม่ถึงเครื่องมันไม่แซ่บเอาอีกหน่อย
ครับ
เจนนี่เอาเปล่าพี่ยาใส่ให้เยอะนะ
เออมาเร็ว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 
เอาสิก็จัดดิ ลอยลง
เฮ้ยหอยป้า
เอาเปล่า
เอาดิ
นี่อย่างใหญ่เลยดูดิ
ไปเลย
เออ
นี่ดูดิ
ถาม
พี่เอกถ่ายเป็นคลิปไว้ดิไปลงให้แกหน่อย
ครับให้แล้วให้แล้วครับยา
แกจะได้ขายดี
เนี่ย โอ้ยนี่กระถินไม้ไหม้ด้วยถิ่นไม้ไหม้ด้วยเนี่ยโอ้ย
โอ้ยตายแล้ว
อืมกำนะผมขอทั้งกำเลยได้ไหม
ทีนี้ มันเอาออกมาเยอะไม่ได้เพราะมันเหี่ยว
โอ้ยมันเยอะมากเลยนี่อันนี้เยอะอ่ะ
มันเหี่ยวมันเหี่ยว
มันเหี่ยว
ดูดิ
โอ้
มันน่ากินดูดิหนู เออมันน่ากินอ่ะหนูลองชิมดิหนู
ร้อยเดียวร้อยเดียว
หนูชิมก่อนถ้าไม่อร่อยมาเอา
น่าจะมีการผิดพลาดมาบอกเราได้นะคุณโอ๊ต
ถ้าไม่อร่อยหนูไม่ต้องจ่ายตังค์เลยนะ
เขาน่าจะนับผิดอะเพราะมันมันมันชิ้นละสิบบาท
เอาหอยตัวใหญ่ๆหน่อยเอาหอยตัวใหญ่ๆนี่นี่ดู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 พี่เอกดูดู
สิบชิ้นก็ร้อยใช่ไหมครับแถมหนึ่ง แสดงว่าเขาอะน่าจะผิด อืม อ
โอ้ยอร่อยืมา
ม ลูกค้ากินแล้วผมยากกันมากเลยนะ
เอาหอมมาอีกหอมหอม
ไม่ทันละคิวเยอะเลยนะ โอ้ยคิวมาแล้วคิวมาแล้วพี่ยาคิวมาแล้วเร็ว
เร็วเร็วเร็วยำไม่ทันแล้วลูกค้าอย่าแย่งกัน เฮ้ยเอาบัตรคิวแจก แจกบัตรคิว เอาไปหอมเออ
อืม
เออ
ไอ้หมอนตั้งซีรีส์ลอยแล้วหอมหมด
มามา ป้าเทหอยป้าเอาหอยมาเท ป้าเอาหอยมาเท
ได้เลยบอกได้เลย
เห็นไหมน่ะลูกค้ายืนเต็มร้านเนี่ย
ทำไมป้านั่งอ่ะ นี่ทำไมพี่ยาคนเต็มเลยพี่ป้าเนี่ยป้าต้องจำบุคลิกการค้าขายของป้าพี่ยาไว้เนี่ย
เออ เออป้าดูดีลาหนูดิ
เออ
จ้ามาจ้าร้อยเดียว
ขายของอย่านั่งเฉยๆ
ไม่ได้นั่งเลยวันนี้ไม่ได้นั่ง
นี่นี่
บนอยู่นี่แหละร้อนร้อนร้อนใครจะซื้อ
เลย
เออ บนอยู่นั่นแหละร้อนใครจะซื้อวะ มาเร็วๆเออ
ร้อยเดียวจ้า
ร้อยเดียวร้อยเดียวใส่น้ำมันอีกนิดนึงสีสัน เร็ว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 เอาหอยมาหอย
อ่ะ
เทหรือยังน่ะหอยอ่ะ
เทแล้วเทแล้วจ้าเนี่ย เทใส่ต้องให้น้ำมันตก
โอ้ยอันนี้ตัวใหญ่จัง โอ้มา โอ้ยดูดิดูดูลูกค้า โอ้ยมันน่ากินจริงเลยร้อยหนึ่งมันถูกมากเลยนะ เนี่ยดูดิ
แค่หอยนางรมอย่างเดียวก็จะร้อยไปแล้วนี่ยำอีก
ถูกอ่ะ โอ้โห แล้วตัวใหญ่ๆนะกินเวลากินเนี่ยมันมันไปติดตรงกระพุ้งแก้มอ่ะ
อืม
อืมมันกรึบกรึบกรึ
น้ำลายอะไรของ
น้ำลาย
บกรึบ
ใครอันนี้ของใคร
น้ำลายโตตอนเนี้ย
อันนี้ของ
เอามากินก่อนไม่อร่อยไม่ต้องจ่ายตังค์ลูก
ตามคิวเลยค่ะตามคิว
อ่าต้องชิมก่อนนี่คนเจ้าของชิมก่อน
ชิมเลย อืม
กิน
นี่กระถินกระถินกระถิน
ขนลุกเลยขนลุก
เป็นไงเป็นไง
อืม
กินกระถินหวานเลย
อร่อย ตายเลย อร่อยมากเลย
นี่เห็นไหมครับพี่ยามาคนมุงเต็มเลยเห็นไหม หอมจุกจุกหอมจุกจุก
นี
โอ้โห
่
ไป
นี
พ่อ่
เอาไปเป็นต้น
โอ
เอาเป็นต้น
้
เอาไปร้อยเดียวจ่ายมาลูก
อ้าวลืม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 ฟักตัง
เอามายำยำยำ
เพลินเพลินลืมฟักตังครับ ไปต่อครับคิวต่อไปเลยครับมาเลย
เชิญค่ะเชิญค่ะ
เร็ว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 
อือหือ
ชามละหนึ่งร้อยครับยำหอยครับ
ใครคิวคิวใครอันนี้คิวใคร
เอาคิวใครต่อไป
อย่าลัดคิว
มาช่วยค่ะ
อย่าลัดคิว
มาช่วยเชียร์ค่ะมาเร็ว
ยำหอยครับยำหอยหนึ่งร้อยบาทครับมีใครเอาไหม
อย่าลัดคิว เร็วเร็วหอยตัวใหญ่อร่อยมากมา
หอยนางรมค่ะตัวใหญ่ๆ
สี่โมงเย็นน่าจะเบาแล้วครับร้านน่าจะเบาแล้ว
ถึงบางแสนเลยมาที่นี่ค่ะ
เร็วเร็ว
เดี๋ยวครับคิวว่างครับคิวว่างครับร้อยเดียวร้อยเดียวเร็วร้อยเดียวเร็ว
ไปซอยหอมมา
เอาซอยหอมยิกๆแล้ว
ซอยหอมไม่ทันอย่าพึ่งของมัน
ของฟรี
ซอยซอยไม่ทันซอยไม่ทัน
ซอยไม่ทันโดนมีดไปแล้ว
เอออย่าไปซอยหอมมาเร็วๆเอาลูกค้าใครจะเอา
เอาว่าไงจ๊ะ
ใครจะเอา
คิวว่างคิวว่างครับคิวว่างมาเลย
ร้อยบาทร้อยบาทยำให้เสร็จยำให้เสร็จร้อยบาท
พี่ยายำให้นะกินแล้วถูกหวยนะจะบอกให้ เออ
ยำเสร็จชิมได้เลย
มาเร็ว
อย่างนี้อย่างนี้ต้นต้องเอา
มันตัดไปแล้วครับมัน
เร็วเร็ว
แล้วแหละ
ตัดไปแล้วพี่ต้องมันตัดไปแล้ว
เร็วเร็ว
พี่ยาสองตัวล่างออกอะไรจ๊ะ
ฮะ
สองตัวล่าง
คิวพี่ก็
ไม่บอกมาเร็วๆมาเร็วๆ
เชิญคิวใครต่อไป
ซื้อหอยก่อนเร็วเดี๋ยวบอกให้
มามามา
ชุดครับพี่ยา
อยากรู้ต้องไปนับหอยอย่างเงี้ยว่ามีกี่ตัว
โอ้
ดูหอยกันแล้วกันดูหอย
พี่ยา
ฮะ
คิวพี่มาอยู่ครับ
พี่มาอยู่เท่าไหร่
หนึ่งร้อยบาทสิบชุดครับ
โอ้
โอ้
ย
ยนี่มาโยจัดไปสิบชุดเข้าแถวครับ
ตบมือเจ๊มีคนเหมาพันหนึ่ง
เข้าแถวครับ เข้าแถวครับ
เร็วๆมาเข้าแถว
เข้าแถวดีครับรออะไรนะครับ
ขอสิบคนครับขอสิบคนครับ
สิบคน
เข้าแถวครับ
เก้าสิบเก้า
ขอสิบคนครับสิบคนครับ
เร็วๆ
มาทางนี้เดี๋ยวได้เทหอยให้
ที่มาอยู่ที่มาช่วยชีวิต
ต่อแถวเลยครับต่อแถวเลยต่อแถวเลยครับ
พี่มาอยู่แจกยำหอยสิบคนครับ
เร็วๆเร็วๆ
อ้าว
ต่อแถวครับต่อแถว
ให้เขาชิมให้ดูด้วย
มีแจก
นับดินับดิสิบคนนับดิ
หนึ่ง
เร็วๆเทหอยอีกแล้ว
สาม
จุกจุกหอมจุกจุก
คนไหนคนแรกมาเร็วๆ
คิวด้วย
พี่ยาหอมจุกจุก
เร็วๆ
เฮ้ย พี่ยาคนแรกหอมจุกจุก
คนแรกเลยใช่
เออ
มา
ไหม
คนแรก
เร็ว
พี่เอกคนแรก
ครับพี่ยา เออคนแรกหอมจุกจุกพี่
ๆเอาคนแรก
คนแรกพี่มาอยู่นี่
ยา
เอา
พี่เอกคนแรก
อืม
เอากระถินไป
นี่ครับเดี๋ยวพี่พี่มาอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้กระถินไม่มีอันนี้ไม่มีเนี่ย
กระถินมีมี
ผมกินรวมมันครับพี่มาอยู่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชิมให้ครับพี่ยา
นับด้วยสิบชุด
ไปแล้วหนึ่งครับหนึ่งครับ
ไปแล้วหนึ่ง
ขอสิบคนนะครับ
เร็วๆไม่อร่อยไม่ขาย
สองสามสี่ห้าหก
เจ็ด
อันนู้นอะไรอ่ะซ้อนยังไงนี่นี่อันไหนแถว
เอาพริกเผามาเติมเอาพริกเผามาเติม
ไหนเนี่ย
สิบคนครับนับด้วยครับสิบ
แถวอยู่ทางไหนเนี่ย
เปล่า
คนครับ
เร็วๆเอาพริกเผามาเติมเอาหอมมาเติม
มนนับดิมนนับจัดเลย
สองสามสี่ห้า
เอาซอยหอม
เอาพริกเผามาเติมพริกเผาอยู่นู้นน่ะ
เก้า ก็ครบแล้วอ่ะทางเนี้ย
ครบตรงไหนแล้วครบถึงคนไหน
ทางเนี้ยมันถึงมันครบแล้วไง
คุณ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 พี่ครับ
ตั้งแต่เสื้อดำไม่
เสื้อดำไหน
เสื้อดำนะไม่ไม่
คุณพี่เสื้อดำ
ไม่เลี้ยว
อ้อมนี้ครับพี่
ใช่
พี่พี่ชมพูครับ
ไม่รู้จะอ้อมไหน
เอาพริกเผาเติม
แปดเก้า
แค่พี่พี่พี่เสื้อชมพูนะครับ
เอาเอาเอาที่เสื้อไหน
เอาพี่มายุทธให้ยี่สิบชุดไปเลย
โอ้ ยตายแล้ว
ตบมือตบมือ
พอไหมน่ะ
ให้เป็นแถวเดียวให้เป็นแถวเดียว
โอ้ย มามามา
มาทางนี้เลยครับ
เร็วเร็ว
แถวเดียวจะได้ไม่งง
เจ็ด สิบสองครับสิบสามสิบสี่
เดี๋ยวเพิ่มเดี๋ยวเพิ่มให้สามสิบ
อ่ ช้อนอยู่นี่
พี่มาอยู่เลย
เท่าไหร่นับด้วยนับคนด้วยนะ
นี่ไปสองแล้วครับสองแล้วครับ
นับด้วยนะเฮ้ยไอ้นับถ้วยไหมนับถ้วยไหม
ไม่เดี๋ยวผมนับคนเลย
เอานับคนนะ
สองแล้วสามสี่ห้าหก
หมดนะครับยี่สิบหมดนะครับพี่เสื้อน้ำเสื้อพี่เสื้อเทานะ
เจ็ดแปดเก้าสิบ
พี่เสื้อเทา
เทมาเทมาเทมา
สองสามสี่ห้า
พี่เสื้อเทา
ฮะ
พี่เสื้อเทา
คึกเลยค่ะคึกเลย
แปดเก้าสิบโอเค
ไม่พอ ไม่พอ
คนที่มาอยู่นะครับขอบคุณนะครับ
ไม่พอนี่มาอยู่นี่มาช่วยชีวิตแม่ค้าในตลาดตลอดเลยอะ
ช่วยหลายท่านเลย
ใช่หอยหอยหอย ยำไม่ทันแล้วหอยเห็นไหมขายดี
ชิมช้อนหอยใหญ่แล้ว
น้ำอีกหน่อยอย่าไม่แซ่บ เอาเร็ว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 โหดูตัวนี้ดิ
ทำไมทำไมในนี้มีมีว่าพี่ญาคนลุมขอด้วยล่ะครับ
ใหญ่มาก
นะ
พี่ญาคนลุมขอด้วยในเนี้ยเขาเขียนว่า
ขออะไร
ไม่รู้ในนี้เขียนว่าพี่ญาคนลุมแล้วขอด้วย
หนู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 ชิมหอย
เพจพี่ญาคนลุมมาขอด้วย
เออ
อร่อยมากค่ะ
ใครอ่ะไอหมิวดิ
แอดมินไม่ใช่ใคร
ไอหมิวดิ
แอดมินพี่ญาเลย
ไอหมิวไอหมิว
ให้ร้านขาย
ไอหมิวมันท้อง
หายกะหรี่ปั๊บด้วย จริงเหรอ
อ๋อร้านร้านขายถุงเท้าเข้าแถวแล้วครับ
เออ
ลูกผู้ชาย
ที่มาอยู่เนี่ย
ครับสวัสดีครับ
เอาไป เร็ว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 ยำไม่ทันแล้วตายแล้ว
ที่มาอยู่หางานให้พี่ยา
เออหางานให้พี่ยาทำไปเอากระดาษทิชชู่มาซับหน้าหน่อย
ใครมีอะไรช่วยครับอะไร
กระดาษทิชชู่กระดาษ
เร็วเร็ว
ช่วยครับ
ทิชชู่ครับ
กระดาษเช็ดชู่ไม่มีอ่ะ
เร็ว มีสิคะ
คิว
เราไม่มีอ่ะ
นี่ครับ
เอาใส่ถุงมาเร็ว
ตอนนี้คิวหมดยี่สิบชุดครับ
ป้าป้าให้ป้า
ชุดละหนึ่งร้อยบาทครับผม
ป้ามาเอากระดาษทิชชู่
ที่มายูนะครับ
ซับให้พี่ยา
สปอนเซอร์หลักยังเป็นทางการโกดังพี่ญาคนรุมครับผม
เป็นทางการนะ
โอ้เป็นทางการเลยแหละนี่จองลูกชิ้นไว้สองพันวันที่สิบเจ็ดโอ้โหนี่พี่มายูนี่สุดยอดสายบุญตัวจริงนะครับ
ขายหมดเลยเมื่อเช้าก็แจกอะไรนะ
พี่มา
เมื่อเช้าก็แจ้งอะไร
แจกยำพี่เอกไง
อ๋อเมื่อเช้ายำเราสามชุดอ่ะ
อ๋อ
ให้ต้อมไทยครับต้อมไทยแนวตั้ง
วันวัน วัน วันที่สิบเจ็ดนี้พี่
โอ้ยดูคิวหอยดิ
พี่มายูแจกอะไรนะ
ลูกชิ้นสองพัน
โอ้ยน่ากินมากเลย
โอ้แจกลูกชิ้นสองพันเลยพี่มายู
โอ้ยไม่ต้องไปแล้วบางแสนพัทยา
ไม่ต้องไปมาโรงงานพี่ยาเลย
มาที่นี่มาที่นี่
อ้าปากชิมหอย
อื
อื
อืม
ม
ม
ถือไว้ด้วยถือไว้ด้วย
กิน
ถอนตัวเองถือไว้ช่วย
โอ้ยลุก
เร็วๆขนลุกเลย ขนลุกเพราะอะไรหอยมันเต็มปาก
ตัวใหญ่สุดจัดเลย
เอาไป
หวานช่ำ
อืม สุดๆขอบคุณค่ะ
เอาไป ช้อนนั้นแหละ อยู่ต่อไป
ต่อไป